สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ MINI Clubman นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เป็นเครื่องดีเซล เดี๋ยวผมพามาดูรอบคันกันก่อนเลย รถสภาพสวยนะครับ เป็นรถมือเดียว ด้านหลังจะเปิดที่เขาเรียกว่าเป็นตู้กับข้าวนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในกันต่อนะครับ ภายในสภาพสวยครับ ไมล์วิ่ง เก้าหมื่น โลนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดถึงปัจจุบันนะครับ ผมพามาดูด้านท้ายนะครับ ที่เปิดบอกว่าเป็นตู้กับข้าวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุครับ ทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานเลยครับ โอเคนะครับ เอ่อ รถ MINI Clubman เครื่องดีเซลคันนี้นะครับ เอ่อ ผมเสนอขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า สาม หนึ่ง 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 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ